French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟังพูดอ่านเขียน
On y va!
สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง French Kit สนใจเรียนภาษาฝรั่งเศสช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วตอนนี้ French Kit มี page Facebook ด้วยนะคะ ช่วยกันไปกดไลค์กดติดตาม page Facebook ด้วย ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Apprendre à lire ตอนที่ 2 นะคะ หัดอ่านภาษาฝรั่งเศส หัดอ่านกับช่อง French Kit คือการที่หัดอ่านแบบเป็นระบบ syllabique นะคะ หัดอ่านแบบเรียงพยางค์สำหรับผู้เริ่มเรียนยังอ่านยังสะกดคำภาษาฝรั่งเศสไม่คล่อง เราขอแนะนำ playlist prononciation การออกเสียงและการสะกดคำนะคะ เป็นการหัดอ่านแบบ syllabique คือการอ่านเรียงพยางค์นะคะ เดี๋ยวเราทำลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ใน description งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มาเริ่มกันเลยนะคะ การอ่านคือค่อยๆอ่านทีละพยางค์รวมเป็นคำแล้วก็รวมเป็นประโยค เริ่มจากประโยคสั้นๆ แล้วก็ประโยคจะยาวขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าก็คือการที่ประโยคลงท้ายด้วยจุดนะคะ ก็ทำเสียงลงต่ำ แต่ถ้าเกิดเป็นประโยคคำถาม ก็ทำเสียงขึ้นสูงนะคะ เพื่อเป็นประโยคคำถาม โอเค งั้นเดี๋ยวเริ่มจากอ่านเป็นประโยคก่อนนะคะ La lune brille. Cette nuit la lune brille. Cette nuit la lune brille dans le ciel. Cette nuit la lune brille dans le ciel au milieu des étoiles. Cette nuit la lune brille dans le ciel au milieu des étoiles qui scintillent. มาฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ช้าๆ La lune brille. Cette nuit la lune brille. Cette nuit la lune brille dans le ciel. Cette nuit la lune brille dans le ciel au milieu des étoiles. Cette nuit la lune brille dans le ciel au milieu des étoiles qui scintillent. คราวนี้มาอ่านเป็นย่อหน้านะคะ เป็นพารากราฟบทความสั้นๆ ถ้าจบประโยคด้วยเครื่องหมายคำถามก็คือ point d'interrogation ก็คือต้องขึ้นเสียงสูงนะคะ เป็นประโยคคำถาม ถ้าจบประโยคด้วยจุด ก็เป็นประโยคบอกเล่า ก็ลงเสียงต่ำนะคะ นอกนั้นถ้าเป็นหลังลูกน้ำหลัง virgule นะคะ ก็ทำเสียงเรียบไปก็คือหยุดได้นิดนึง แล้วก็อ่านต่อด้วยเสียงปกตินะคะ โอเค เดี๋ยวลองกันเลยนะคะ Papa, sais-tu combien d'enfants naissent chaque jour en France? Je ne sais pas. Peut-être 100? Non, il en est environ 2000 chaque jour. Et comment sais-tu ça? Je le sais, c'est tout. Ce n'est pas plutôt ta maîtresse qui te l'a dit? Si, bien sûr. มาฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะ Papa, sais-tu combien d'enfants naissent chaque jour en France? Je ne sais pas. Peut-être 100? Non, il en est environ 2000 chaque jour. Et comment sais-tu ça? Je le sais, c'est tout. Ce n'est pas plutôt ta maîtresse qui te l'a dit? Si, bien sûr. มาแปลกันนิดนึงนะคะ สนุกสนุกเฉยๆนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับการอ่าน Papa, sais-tu combien d'enfants naissent chaque jour en France? ก็ประมาณว่า ป๊าป๊ารู้ไหมว่ามีเด็กเกิดในแต่ละวันเนี่ย ในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมีกี่คน ป๊าป๊าก็ตอบว่า Je ne sais pas, peut-être 100 ประมาณ100มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน Non, il en est environ 2000 chaque jour. ก็ไม่ใช่ มีประมาณ 2,000 คนในแต่ละวัน Et comment sais-tu ça? ป๊าป๊าก็ถามว่าแล้วเธอรู้ได้ไง ประมาณนี้นะคะ ส่วนลูกก็ตอบว่า Je le sais, c'est tout. ฉันรู้ก็แล้วกัน แล้วนี้ป๊าป๊าก็บอกว่า Ce n'est pas plutôt ta maîtresse qui te l'a dit? ก็คือ ไม่ใช่ว่าครูเธอบอกเหรอ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะ อะไรประมาณนี้นะคะ ลูกก็บอกว่า Si, bien sûr. เออ ใช่แหละ ครูบอกนะคะ ก็ประมาณนี้ เนื้อเรื่องก็ประมาณนี้ แต่คือจุดประสงค์หลักของคลิปapprendre à lire ก็คือให้ฝึกสะกดคำออกเสียงนะคะ ส่วนคำศัพท์เนื้อเรื่องก็เสริมเพื่อความสนุกสนานแค่นั้นนะคะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย Au revoir.